สวัสดีค่ะ เพื่อนทุกคน มื้อนี้ป้าดีพามาเบิ่งอันนี้ นี่ผลงาน ผู้ใดจับได้บ่ นี่ ป้าดีต่อมะเขือกับมะเขือพวงเนาะต้นมะเขือพวงกับไอ้ยอดมะเขือเนี่ย มาเบิ่งผลงาน เก็บหลายรอบแล้วค่ะรอบนี้ออกรู้สึกว่ารอบนี้ก็จะงามอีกแล้วนี่นี่ เนี่ย เนี่ย มะเขือเปาะหนาม ปลูกกับไอ้ มะเขือพวงค่ะปลูกกับต้นมะเขือพวง นี่ แต่ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกแล้วมด มดมันชอบมากเลย เนี่ย เขือเปาะหนามค่ะ เดี๋ยวจะเบิ่งลักษณะพิเศษ หลังจากที่เฮาตอแล้ว ปกติ ปกติอยู่ต้นต้นของเขาอ่ะ หนามเขาจะเยอะมาก กล้องบ่โฟกัส หนามเขาจะเยอะมากพอมาปลูกในต้นมะเขือพวง หนามน้อยค่ะนี่หนามน้อยนี่ หนามน้อย แต่ลูกก็ยังสวยๆค่ะเนี่ย ลูกสวยหนามน้อยลง นี่ค่ะ ยังมีหนามค่ะแต่หนามน้อยลง อืม เดี๋ยวแบบนี้มาต่อ นะคะเนี่ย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 ดู หนามยังมีแต่หนามน้อยลงค่ะนี่ เนี่ย มะเขือเปาะหนาม ต่อยอดมะเขือพวงค่ะผลงาน ผลงานค่ะ ได้เยอะเหมือนกันค่ะ ออกลูกเยอะเหมือนกันเลยนี่ เนี่ย สวยค่ะสวย <laughs> ชอบใจชอบใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่ออีกค่ะนี่ เปาะหนาม ต่อยอดมะเขือพวงจ้า ปกติเคยต่อด้วยมะเขือธรรมดาค่ะ ตอนนี้มาเจอมะเขือเปาะหนาม โอเคค่ะ นี่ ต้นเขาจะใหญ่เนาะต้นเขาจะใหญ่จะแข็งแรง ปลูกแบบ เนี่ย ไม่ได้ให้ปุ๋ยให้น้ำเลยค่ะเนี่ย เออให้แต่น้ำไม่ได้ให้ปุ๋ย แข็งแรงมาก เออเออ น้ำจิ้มมือ อุ๊ย นี่ค่ะ อันนี้ยังอ่อนๆนะคะเนี่ยบ่บ่ได้แก่นี่ยังอ่อนๆนี่ ยังอ่อนๆลูกใหญ่แต่อ่อนๆเนี่ยสังเกตได้ เนี่ยนี่จะเนี่ยสีเข้มขึ้นมาเนี่ยนี่จะแก่หน่อย อันนี้ก็คืออ่อนทั้งหมดเลย ได้เยอะค่ะได้เยอะ นี่ เขือเปาะหนาม ต่อยอดมะเขือพวงค่ะ เก็บ นี่ ย่านหนามมันปักมือ <laughs> ไม่ได้ใส่ถุงมือเออนั่น โอ้ย ต้องใส่ถุงมือมาเก็บนะ ค่ะมือนี้ก็เอามาโชว์ ผลงานเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ